สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกแตงกวากันนะคะ แตงกวาก็ต้นยาวยืดเลยนะคะ ฝนตกทุกวันนะคะ ตกก็ไม่ใช่ว่าตกแล้วหายตกพรำๆนะคะ ไม่สามารถที่จะออกมาปลูกได้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในร่มเขาก็ยืดยืดคอยาวๆยืดออกมาเพื่อให้พ้น ร่มนะคะ เลยเมื่อคืนนี้ก็ออกมาตั้งไว้ข้างนอก ต้นยาวๆเลยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขุดหลุมปลูกกันนะคะ นี่ค่ะก็มาปลูก ใกล้ๆกับ แถวถั่วนะคะ มีบริการมานอนเฝ้านะคะ นี่ น้ององุ่น เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะ วันนี้เสียงเสริงแห้งหมด นี่ รากขาวโฟเลยนะคะ อันนี้เป็นการ เพาะใส่ถุเพาะใส่ถาด หลุมเล็กๆนะคะ ก็หวังว่าแมงเต่าจะไม่เห็นนะคะ หวังว่าคงจะได้กินบ้าง เดี๋ยวต้องหา จะหาไม้หรือจะเอา ตาข่าย เพราะว่าตาข่าย ที่เคยทำ ทำบวบกับทำถั่วได้ขึง ค้าง ไว้มีนะคะ นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกหลุมนี้ต่อ อันนี้เพิ่งจะตัดหญ้าไปเมื่อเช้านะคะ ตัดปั่นให้ถึงดิน เราจะได้สามารถที่จะ ขุดหลุมปลูก ต้นเขาก็จะคดๆสักนิดนึง ก็เดี๋ยวเขาก็ดีเอง ขอให้ได้ปลูกลงดินไว้ก่อน แถบตรงนี้ยังไม่มีหอยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดมากับถาดกับสำรับ กับกระถางต้นไม้มั่งหรือเปล่านะคะ เพราะต้นไม้ก็มาลงไว้เป็นร้อยๆต้นแล้วนะคะ ทั้งไม้สมุนไพรทั้งไม้ผล บ้านไร่องพยอมนี้เป็นคนที่ชอบกินแตงกวา แตงกวามีประโยชน์หลายอย่าง แตงกวากินแล้วลดน้ำหนักได้ แตงกวา ฝานแปะหน้าทำให้หน้าใส หน้าขาวนวลได้ ก็เรียกว่ามีประโยชน์หลายๆอย่าง ทำน้ำปั่นแตงกวาก็ได้ ทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมจะไม่ค่อยไม่ค่อยซื้อกินนะคะ เพราะว่าแตงกวานี่เขาจะฉีดยาเยอะ ถ้าไม่ได้ปลูกเองก็จะไม่ค่อยได้กิน ส่วนมากจะปลูกเอง ก็ปลูกไม่มากบางทีก็ปลูกใส่กระถางนะคะ สองสามกระถาง พอขึ้นค้างเก็บทิ้งห้าลูกหกลูกก็พอกิน ผัดเปรี้ยวหวาน โหของโปรดมาก อร่อยมากสำหรับแตงกวานะคะ ถ้ายิ่งปลูกเองแล้วก็เก็บกินเองด้วยเนาะ โห กรอบกรอบหวานเลย เที่ยวนี้ก็หวังว่าจะรอดนะคะ รอดเพลี้ยรอดแมลงรอดเต่า เมื่อกี้หยิบมา เจอหอยทากพอดีเลย อืม แต่ก็คือไม่เอาไว้นะคะ นี่ก็ วางสายขึงเพื่อ <coughs> เพื่อจะได้แถวตรงๆ เวลาเราจะขึง ค้างหรือว่าทำตาข่ายก็จะได้ง่ายนะคะ อันนี้ก็ปลูกใกล้ๆกันตรงนี้แหละ ปลูกขุดไม่ต้องลึก ขุดลึกมากก็ไม่ได้ ชั้นข้างล่างมีปลวกอีก เมื่อกี้สองสามหลุมไม่รู้จะรอดหรือเปล่า จะไปเอาน้ำหมักมา จะเอาน้ำหมักมาแล้วก็ โหหิ้วไกลจัง เดี๋ยวต้องทำน้ำหมักมาไว้ในนี้สักถัง เพราะตอนนี้ ถ้าจะพูดไปแล้วขโมยคงไม่มีแล้วแหละ คงจะกลัว เพราะว่าบ้านพยอมติดกล้องวงจรปิดไว้ทั้งในสวนด้วย ใครเข้ามาแล้วก็นอนดูแจ้งตำรวจอย่างเดียวเลย ง่ายสะดวกดี ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เสียงวันนี้ก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ วันนี้ <coughs> ฝนลงไม่พรำๆทั้งวันเลยนะคะ นี่ ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยได้สิบ สิบสี่หลุมนะคะ สำหรับแตงกวานะคะ อันนี้ก็ยังเหลือ เพาะไว้สองอย่างทั้งผักคะน้าแล้วก็ กะหล่ำปลีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้เป็นกะหล่ำปลีหรือเป็นผักคะน้านะคะ เป็นต้นกล้าเดี๋ยวก็จะขุดขุดหลุมหลุมแถวๆนี้นะคะ ปลูกในป่าอาจจะได้กินบ้างก็ได้นะคะสำหรับผักนี้นะคะ วันนี้ก็ปลูกแตงกวาเสร็จนะคะ อันนี้เป็นต้นชมจันทร์นะคะ นี่ ตายขึ้นค้างแล้วนะคะ เริ่มออกดอกแล้วนะคะ ไม่ค่อยงามไม่เหมือนปลูกในกระถาง อันนี้ก็เป็นถั่วของบ้านไร่วังพยอมนะคะ พวกนี้ก็เก็บได้แล้วนะเนี่ย ถั่วเนี่ย โอ้โห มีเพลี้ย มีเพลี้ยลง ว่าจะฉีดน้ำหมักก็ไม่ได้ฉีด ว่าจะจะจะ เพลี้ยลามเลยเนี่ย ฝักก็ออก จันก็ออก เพลี้ยก็ลง วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ